เอาละครับติดตามเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐมาสนานนะครับคราวนี้เองกลุ่มเอกชนก็มีการเดินหน้าในการใส่เม็ดเงินเพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันล่าสุดนี้เองนะครับทาง CPN ได้มีการทุ่มงบกว่า สองร้อย ล้านบาทนะครับชูกลยุทธ์การตลาดไตรมาสแรกตอบรับนโยบายภาครัฐครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับได้รับการเปิดเผยจากทางดรณัฐกิจตั้งกุลสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนท่านบอกว่าบริษัทเซ็นทรัลจำกัดเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับผู้นำในธุรกิจศูนย์การค้าและอสังหาริมทรัพย์ไทยประกาศทุ่มงบกว่า สองร้อย ล้านบาทครับทำการตลาดในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอบรับมาตรการภาครัฐที่จะประกาศคลายล็อกดาวน์ธุรกิจเพิ่มเติมพร้อมจับมือพันธมิตรจัดแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบเอ็ด The Land of Luck นะครับสุขสมหวังมั่งคั่งโชคดีตรุษจีนนี้ที่ฉันรักต้อนรับปีฉลูทองแท้มหามงคลที่ หกสิบ ปีมีเพียงครั้งเดียวครับสร้างบรรยากาศการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลตรุษจีนครบจบที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เซ็นทรัลทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ดำเนินธุรกิจของตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเขาดูถึงไอ้เรื่องของเอ่อเงินในอนาคตว่ามันจะมาใน รูปแบบไหนมาง่ายไหมนะฮะช่วงนี้ผมคิดว่าคนก็ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังในการใช้จ่ายแต่เนื่องจากว่าทางกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยเรามีการทำโปรโมชั่นค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ นะฮะสินค้าใหม่ลดสามสิบนะครับแล้วก็สินค้าทั่วไปลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะเป็นการกระตุ้นให้กำลังซื้อเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเหมือนเดิมนะครับ
ดรณัฐกิจบอกว่าเซ็นทรัลพัฒนายังคงยึดหลักการจัดงาน New Normal และ Next Normal นะครับยกระดับมาตรฐานการรักษาความสะอาดความปลอดภัยมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัยนะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกครึ่งชั่วโมงสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกกลุ่มนะครับก็เป็นการเฝ้ารอนะครับการคลายล็อกจากทางภาครัฐกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆน่าจะกลับมาเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ตอนนี้เอกชนก็ไม่รอนะครับใส่เม็ดเงินจัดกิจกรรมกระตุ้นทันทีฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าหากว่าใครได้ไปเดินห้างเซ็นทรัลในช่วงเวลานี้นะคะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศนะคะยังคงคึกคักนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคม มีการดูแลเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ แถมมีธีม Chinese New Year แล้วด้วยนะคะ
ครับ
ให้ได้ถ่ายรูปกันน่ารักเลยทีเดียวละค่ะ